ประกาศสำนักนโยบายและแผน เรื่องเจตนารมณ์ร่วมกันในการขับเคลื่อนและรักษามาตรฐานการเป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบ สำนักนโยบายและแผนได้ตระหนักถึงความสำคัญในการส่งเสริมคุณธรรมและจริยธรรม เพื่อสร้างสังคมอุดมคุณธรรม โดยใช้คุณธรรมในการพัฒนา สร้างให้เกิดความสามัคคี สร้างสรรค์นวัตกรรม เพื่อเสริมสร้างคนดีคนเก่ง ให้กับสังคมและองค์กร จึงขอประกาศเจตนารมณ์ร่วมกันดังนี้ หนึ่ง ยึดมั่นและปฏิบัติตามนโยบาย No Greed Policy สอง ยึดมั่นและปฏิบัติตามหลักธรรมทางศาสนา สาม ปฏิบัติตามประมวลจริยธรรมข้าราชการรัฐสภา สี่ น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปฏิบัติราชการ ห้า ปรับใช้วิถีวัฒนธรรมไทยเพื่อคงไว้ซึ่งเอกลักษณ์ความเป็นไทย หก ปฏิบัติตามวัฒนธรรมองค์กร สามัคคีมีวินัย สุจริตโปร่งใส รอบรู้งานสภา มีจิตอาสา มุ่งงานสภาสำเร็จ และปฏิบัติตามค่านิยมร่วมของส่วนราชการสังกัดรัฐสภา สามัคคีมีวินัยใจซื่อตรง ร่วมกันสร้างคุณธรรมเป้าหมายและปฏิบัติตามคุณธรรมเป้าหมาย แปด ร่วมกันเสริมสร้างและยกย่องคนดี เก้า ร่วมกันถ่ายทอดความรู้และความดี สิบ ร่วมกันปฏิบัติตามกฎระเบียบกฎวินัยและข้าราชของข้าราชการรัฐสภา สิบเอ็ด ร่วมกันรักษาสิ่งแวดล้อมตามมาตรฐานสำนักงานสีเขียว Green Office เพื่อแสดงถึงเจตนารมณ์และความตั้งใจในการขับเคลื่อนและรักษามาตรฐานการเป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบ ข้าราชการและบุคลากรสำนักนโยบายและแผน ขอประกาศเจตนารมณ์และปฏิบัติร่วมกันตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ประกาศณวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวนุตยา ลิขิตหัตถศิลป์ ผู้อำนวยการสำนักนโยบายและแผน